95% น้องๆแม็กอยู่อุ้ย
มีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีมึงก็เห็นว่ากูทอดอยู่ปาเข้าไป
ทำเอง
อ๋อน้องอุ้ยควันขึ้นเลยเหรอไอเย็นเหรอเนี่ย
ร้อน
สวัสดีครับผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้ไม่มีคู่หูดูโออยู่กันอย่างเหงาเหงาไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาทำนักเก็ตหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนอีกไหมหรือเอาหลังโรงเรียนหรือข้างโรงเรียน
ข้างโรงเรียน
เป็นนักเก็ตข้างโรงเรียนครับผมปกติเวลาเราเลิกเรียนเนี่ยข้างโรงเรียนจะมีขายนักเก็ตมีแบบพวกเฟรนช์ฟรายทอดนักเก็ตทอดลูกชิ้นทอดวันนี้ผมก็เลยจะมาทำตัวนักเก็ตเพราะว่าผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยชอบกินแต่ไม่รู้ว่าวิธีการทำมันทำยังไงซึ่งโคตรง่ายเรียกได้ว่าโคตรง่ายมีแค่ไก่แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่า
ทำยังไง
ซื้อกินจบ20 บาทหน้าโรงเรียนอ๋อมันได้น้อยอันนี้คือเราสอนวิธีการทำเผื่อนำไปต่อยอดอาชีพได้ วัตถุดิบเราจริงๆใช้อกไก่ก็ได้หรือใช้สันในสันนอกสันอะไรผมใช้เป็นสันในไก่คือมันเนื้อสัมผัสมันยุ่ยมันอร่อยกว่าอกไก่อกไก่มันกินยากแล้วมีแค่นี้เลยเกลือแล้วก็พริกไทยเครื่องปรุงของมัน และก็แป้งอเนกประสงค์ครับผมมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วนในตัวแป้งก็คือส่วนที่1เดี๋ยวเราจะนำตัวไก่เนี่ยมาคลุกกับแป้งแล้วก็นำไปปั่นส่วนที่2เนี่ยเราจะทำการผสมน้ำให้มันเป็นแป้งข้นๆเอาไว้ทอดแต่ก่อนหน้านั้นมันก็ต้องคลุกกับแป้งเปล่าๆอีกมี3ขั้นตอนของแป้งครับผมงงไหมเท่งงไหม
ตามขั้นตอนของแป้ง
คืออะไรบ้าง แสดงว่างงอธิบายใหม่อีกรอบแป้งเราจะมีอยู่3ส่วนครับผมส่วนแรกเราจะนำไปผสมกับไก่ในตอนปั่นส่วนที่2เราจะนำผสมกับน้ำในตอนคลุกกับไก่เพื่อนำไปทอดส่วนที่3เราจะคลุกกับไก่เพื่อทอดก่อนผสมน้ำงงไหมกูว่างงผ่านไป <laughs> โอเคมาขั้นตอนแรกเราหั่นไก่ก่อนเดี๋ยวเราจะนำไก่ไปปั่นครับผมเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับเราปรุงรสชาติมันก่อนสาเหตุทำไมต้องปั่นเพราะว่ามันจะได้
ละเอียด
ละเอียดถูกต้องถ้าไม่พูดมาก็ไม่รู้เลยเราหั่นก่อนเดี๋ยวมันจะได้ปั่นง่ายๆเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะหั่นจนกว่าจะครบครับผมหลังจากที่เราหั่นไก่ชิ้นเล็กเดี๋ยวเราจะนำมาปรุงรสชาติครับผมซึ่งเทว่าไก่ดิบมันกินได้ไหม
กินได้
จริงๆไก่ดิบเขาห้ามกินแต่คลิปที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยเป็นลาบไก่ดิบไปกินไก่ดิบมาจากต่างจังหวัดใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับผมอ่ะเราปรุงรสชาติด้วยเกลือครับผมอย่าใส่เยอะนะมันจะเค็มพริกไทยใส่เยอะๆหน่อยจะได้มีรสชาติแบบกลมกล่อมกลมกล่อม อ่ะคลุกเข้าไปพริกมีอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ครับผม โอเคปรุงรสชาติครับผม อ่ะประมาณนี้ผมว่ากลิ่นพริกไทยฉุนมากเลยหลังจากนี้เราจะ นำมาปั่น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 หย่อนลงไป ทีนี้เวลาเราปั่นเราก็ อย่าเพิ่งใส่เยอะแล้วก็ตัวแป้งครับผมเราก็ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดอย่าไปใส่เยอะ ให้พอแบบประมาณ1ช้อนโต๊ะอ่ะเปิดครับผม ไปเลยแบบรุนแรง เฮ้ยได้แล้วโอ้ยมันยังมีบางชิ้นว่ะโหบอกว่าได้แล้วนะมาเป็นชิ้นเลยดูดิ ยังไม่ได้บางส่วนยังไม่ละเอียดอ่ะเราจะปั่นจนกว่ามันจะครบครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง yeah โอเคครับผมมันจะได้เป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นี่ จริงๆนักเก็ตไม่มีอะไรเลยไก่ปั่นกับแป้งครับผม
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยอ่ะผมจะทำการปั่นไก่1กิโลนี้ให้หมดครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันโห1กิโลนี้ได้นักเก็ตแบบหลายชิ้นเลยนะแหมะเข้าไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับผม โอเคครับผมนี่ไก่ปั่นของเรามันก็คือไก่เอามาปั่นกับแป้งนักเก็ตแต่ถ้าเราซื้อเขากินเนี่ยผมไม่รู้ว่าปริมาณแป้งมันเยอะกว่าไก่หรือเปล่านะแต่เนี้ยคือปริมาณคือผมไม่ได้ใส่แป้งเยอะเอาแค่พอมันเกาะตัวกันเฉยๆหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทำการปั้นครับผมแล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ชุบแป้งที่เปียกแล้วนำไปทอดแค่นั้นเลยก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเตรียมแป้งก่อนครับผมอ่ะ จริงๆมันต้องใช้ตวง ประมาณ100กรัมก็ได้ เรียบร้อยนี่นะครับผมการไม่ตวงโอ้ไม่นะแป้งเราเยอะไป ตอนนี้เหมือนทำขนมนะครับผมเราผสมไม่ต้องให้มันหนืดมากตัวแป้งที่เราจะใช้เป็นตัวให้มันทอดกรอบเนี่ยจะอยู่ประมาณ100กรัมครับผมส่วนน้ำเนี่ยประมาณ60โอเคพอเราได้แป้งตัวนี้แล้วทีนี้ผมจะทำการปรุงรสชาติแป้งนี้อีกทีหนึ่งก็คือเกลือพริกไทยนี่แหละให้มันมีรสชาติเพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิมครับผมให้นักเก็ตเรามีรสชาติหน่อยใส่เกลือไปใส่พริกไทยไป แล้วก็ คนครับผมให้เกลือและพริกไทยเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะนำมันนี้มาชุบทอดบอกเลยว่าอร่อยกว่าซื้อกินแน่นอน โอเคหลังจากที่เราทำไก่เสร็จแล้วเราจะไปทอดเลยครับผมครับน้ำมันแบบว่าเวลาทำของทอดน้ำมันต้องร้อนนะถ้าไม่ร้อนมันจะอมน้ำมัน
เช็คน้ำมันไปโชว์ไปหนึ่งที
ทุกคลิปเลยนะ เฟิร์นวิธีเช็คน้ำมันร้อนทำไง
เอานิ้วพี่ก๊อฟจิ้ม
ทุกคนก็เล่นเหมือนกันหมดเอานิ้วจุ่มเอานิ้วจุ่มโอเคก่อนอื่นเลยเราทำการปั้นเป็นก้อนครับผมถอดถุงมือทิ้งไปซะแล้วปั้นไม่ถนัดเลยมาเราจะมาลองทำกันดูครับผมปั้นเป็นก้อนๆครับผมแล้วเราก็ชุบแป้งปาบชุบไปก่อนนี้ ชุบแป้งเสร็จเราก็ชุบแป้งเปียกเรียกว่าแป้งเปียกนั่นขอเรียกแป้งเปียกแป้งเปียกกับแป้งแห้งบั้มลงไป ให้ทั่ว แล้วเราก็ทอดเลยครับผมร้อนหรือยังเป็นตัว demo ไหมตัว demo เงียบกริบ อ่ะทำกันไปปั้นกันไปครับผมปั้นรูปทรงสี่เหลี่ยมหน่อยเหมือนแบบแม็กหรือ KFC อย่างเงี้ย อ่ะเราจะปั้นทอดกันจนกว่าจะครบนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคครับผมหลังจากที่เราทอดกันมาอย่างยาวนานนั่งปั้นนั่งชุบนั่งทอดนี่คือไก่ทั้งหมด1กิโลกรัมซึ่งผมมีทอดเล่นๆไว้ด้วยคือขี้เกียจปั้นแล้วปวดหลังแล้ว
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
เรียกว่าเป็นไก่ทอดกรอบแล้วกันซึ่งผมมาทำเล่นๆอร่อยกว่านักเก็ตที่เราทำว่ะเพราะว่าเนื้อสัมผัสมันคือแบบว่ามันกรอบไงแต่แป้งมันไม่กรอบมากแต่เนี้ยก็ feeling นักเก็ต1กิโลเนี่ยเราได้แบบจานพูนอ่ะถ้านับเป็นชิ้นนี่แบบเยอะเยอะมากมีแบบ 20-30 ชิ้นอยู่ใน1กิโลซึ่งต้นทุนเราผมซื้อไก่มา55บาทน้ำมันเนี่ยผมใช้เป็น1/3ตีไป10บาทอ่ะ65 บาทแล้วค่าไฟอีกสัก20ไม่ถึง100แต่เราได้กินนักเก็ตแบบก็คือทำกินกันได้ทั้งครอบครัวเพราะว่าถ้าเราซื้อเท่าไหร่วะซื้อแม็ก6ชิ้นนี่ประมาณ79หรือไงนี่แหละถูกไหม คือแพงมากแต่โอเคเขาก็อร่อยแต่นี้เราทำกินเองแบบบ้านๆและเยอะเน้นอิ่มเน้นอิ่ม มาขอเอาเลิกเอาชัยเปิดก่อนนะคือตอนแรกอ่ะผมอ่ะปั้นแบบชิ้นใหญ่เพราะเราขี้เกียจไงเราก็เอ้ยเล็กแรกเอาใหญ่ๆเลยไม่สวยเราก็เลยเล็กลงเล็กลงจนมาเป็นสภาพนักเก็ตปกตินี่แหละอันนี้ไม่นะครับผมเป็นน้องฝึกงานทอดไหมนะครับผม <laughs> นี่มีช้อน โหคือ feeling ประมาณ 95% น้องๆแม็กอยู่ พูดไปเดี๋ยวเขาก็เอาไปทำตามอร่อยอ้าวให้ดูเนี่ยข้างในคือมันเหมือนกันนะ feeling มันคล้ายๆกันแต่ผมอาจจะปรุง safe ไปหน่อยจืดไปหน่อยแต่กินกับซอสพริกโคตรดีโคตรอร่อยมาใครอยู่ในห้องนี้ใครรู้ตัวอยู่ในห้องนี้มากินหน่อยครับผมอ่ะตอนนี้เราเชิญตาลอีออฟัไปแล้วเดี๋ยวโอ้โห
คร บ อันนี้คือนักเก็ต
ให้ชิมนักเก็ต
อันนี้คือ
ไก่ชุบแป้งทอดปกติ
กินได้เลยนะ
กินเลย
อ้าวขำเว้ยมีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีมึงก็เห็นว่ากูทอดอยู่
ไม่ได้มองไงทำงานอยู่
ให้เฟิร์นกินนี่เด็กฝึกงานของเราครับผมหันหลังให้กล้องด้วยว่ะป้าเข้าไป
มันไม่เหมือนนักเก็ต KFC นะไอ้พวกเนื้อมันแน่นกว่านี่ใช่เนื้ออะไรเนี่ยพี่
เนื้อหมาถุยใช้เนื้อไก่ดิไม่
หมายถึงว่ามันคือส่วนอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมหรือว่าเอามาบดๆได้หมด
ใช้แบบส่วนของสันในไก่ มันจะอร่อยกว่าแน่นๆ
อ๋อ ใช่ผมรู้สึกมันแน่นมากเลย
แต่ปรุงจืดไปหน่อยนะจิ้มอร่อยเลย
โอเคใช่ขอให้กินอร่อยมาก
เอาเลย ไก่ทอดก็อร่อยว่ะ
ไก่ทอดดีกว่า
เป็นไก่ที่ไม่ชุบแป้งและทอดเลยอร่อยอีกแบบนึงอร่อยเลยมันกรอบแต่
แต่กล้องอยู่
feeling เดียวกัน ควัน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 
ร้อนจริงนะ
เป็นไงเป็นไง
เนื้อเหมือนกันใช้เนื้อ ส่วนเดียวกัน
ใช่ก็อันเดียวกันนั่นแหละที่ขี้เกียจปั้นแล้วเป็นไงเฟิร์นฝึกงานวันแรกก็ได้กินแล้ว ไงใครว่ามันฝึกงานเดอะสกาเนี่ยเห็นป่ะอันนี้ก็ฝึกงานเนี่ยอยู่ยาวเลยนะเราอะยาว
โดนดิว
โดนดิวโดนดิวโดยตรงนะ เป็นไงยืนช็อกแล้ว
ทำเองเหรอ
อ๋อน้องปวดหลังเลยตอนเนี้ยเฮ้ยเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงจุ่มซอสกันหมดแล้ว เอาไปหมดเลยเอาจริงเหรอขอชิมอีกทีนี้มันอร่อยกว่าจริงเหรอวะ คนละแบบอุ้ยควันขึ้นเลยเหรอไอเย็นเหรอเนี่ย เฮ้ยพาแก๊งใหญ่มาว่ะเป็นแก๊งใหญ่ที่หน้าไม่คุ้นไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยทำนักเก็ตครับผมอันนี้ไก่ทอดเว้ย ทำนักเก็ตอันนี้เป็นไก่ทอดปกติเป็นไก่แบบไม่ผสมแป้งเอ๊ะเรานี่เกี่ยวกันงบงับงบงับ เฮ้ยใครอะเราเนี่ยใครอะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนี่ไก่ทอดนี่กินนี่นักเก็ตอร่อยคนละแบบ
มีกลิ่นของไก่นะ
อ้าวจริงเหรอได้กินไก่เหรอนี่ไม่ได้ใช้ไก่ทำเนี่ย งูสิงนะ งูสิงมันผิดกฎหมายอย่าไปทำนะจ๊ะ ยังไง
หมด
เฮ้ยออมก็เอา
แรงลงบอกเลย
กินจนอิ่มแล้วเนี่ย
อกไก่ต้องมีคนหมัก
มึงเล่นมุกไปเตรียมก่อนไปเตรียมอ่ะบือเอาใหม่เอาใหม่บือเอาใหม่ดิ
อกไก่ต้องมีคนหมักอกไก่ต้องมีคนใหม่ไง
ไป
ตอนหมดแล้วไปเถอะ